ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ของเหลือไม่ได้ไม่ว่าสั่งมา
เสียดาย
ผมไม่ได้ต้องกินข้าว10 จานนะนั่งจิ้มอยู่คนเดียวนั่นน่ะมันเลยขึ้นเดือนหนึ่ง10 กว่าโล20 โลได้ไง
โอเคยอมใจพี่แน็กเลยแต่ว่าใครที่มีปัญหาปากแตกปากลอกหรือว่าอยากจะมีสีปากสวยๆปากหมาค่ะพี่แน็กใช่ค่ะ
จริง อืม ปากแตก ปากแตกนี่ไปทำอะไรมาครับ อ๋อ โอเค ผมจะได้ระวังไว้
คือชอบถามอะไรกวนตีนเนี่ยเดี๋ยวปากแตกแน่นอน
ได้ผมจะได้ระวังไว้โอเคมาลุยเลยสนุกอย่างเงี้ย
นะ วันนี้ถ้าใครมีปัญหาปากแตกเพราะปากหมาลิปอิดช่วยไม่ได้แต่ถ้าปากแตกเพราะว่าแบบเอ้ยปากแห้ง
อืม อ่า ช่วยได้ อากาศ ถ้าอากาศแบบว่ามันหนาวหนาวหนาวร้อนร้อนเนี่ยเริ่มหนาวขนลุกฟันศอกเป็นอยู่ใช่ไหม
ได้ ได้นิดหน่อยค่ะเคยเรียนมา
เออ ผมจะได้บล็อกทันก็คือถ้าไม่ได้ไปกวนตีนใครแล้วปากแตกเนี่ยสมมุติว่าปากแตกด้วยอากาศหรือปากแตกแบบนิดนิดนึงปากแห้งอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าพูดถูกต้องปากแห้งปากแตกนิดนึงเราต้องตัวไหน
โอเค ฮะ เอางี้นะถ้าใครที่บอกว่าเกิดมาเป็นผลแบบมีเวรมีกรรมอะแบบเจ้ากรรมนายเวรจ้องจะเอาปากเราให้แตกอย่างเดียวเลยนึกออกปะหนูแนะนำรุ่น
อืม อ่าอ่า อ่า
lip mask ค่ะเป็น lip mask แบบแท่ง
นี่ คือทาได้ทั้งหน้าเลย
ไม่มาร์กปาก
เออแล้วทำไมมันใหญ่ขนาดเนี้ย
อันนี้ โอ้โหจะเล่าให้ฟังว่าเป็น lip mask
ขอลองเปิดดูได้ไหม
ได้เลยค่ะเป็น lip mask ก่อนนอนที่ทำเป็นแบบแท่งแบรนด์แรกในประเทศไทยเพราะหนูอะเมื่อก่อนเป็นคนปากแตกมากคนจะรู้กันว่าเวลาปากแตกมากต้องใช้
โอ้โห
lip mask
ครับ
เวลาซื้อเป็นกระปุกสักพักไม้พายก็หายเอานิ้วลงไปควักแม่งก็สกปรก
อ่า อืม
เราก็เลยว่าทำไงดีวะถ้าทำแบรนด์ตัวเองก็เลยทำเป็นแบบนี้
อืม
หมุนขึ้นมาได้เลยพี่แน็กหมุนเลย
อ่า นี่เลย
มันก็จะเป็นแท่งแบบนี้เลย
อ่า
และที่ออกแบบให้มันใหญ่มากเพราะว่าพี่แน็กลองทาเวลาทามันจะเหมือนกับนวดปากตัวเองอยู่รุ่นนี้จะเป็นเหมือนลิปมาร์คที่เป็นทรีทเมนต์ปากนะคะแล้วเป็นรุ่นที่บำรุงเยอะที่สุด
กลิ่นหอมเนี่ยนะ
ใช่กลิ่นหอมมากหนูบอกเลยทุกรุ่นของลิปอิทเนี่ยกลิ่นจะหอมมากนะคะใช่แล้วต้องบอกว่าตัวนี้
อืม หอมมาก
0% แอลกอฮอล์นะคะดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าปากจะลอกแน่นอน
อืม คือทาแล้วไม่เมาแน่นอน
คนละแอลกอฮอล์
ใช่ไหม เออ
แต่ว่าที่นี่มีแอลกอฮอล์แบบนั้นไหมหนูอยากกินร้านนี้หน่อย
มีอยู่ทีมงานชอบกิน
โอเค
อืม
มาเพื่อจะกินแล้วขายของคล่องคอขึ้นนะคะเพราะอยู่กับพี่แน็กแล้วเขินละ
โอเค
โอเควันนี้ลิปมาร์ค
เขินอะไรจะต่อยกันอยู่แล้วเนี่ย <laughs> อีกแป๊บฟันศอกแล้วเนี่ย
ลิปมาร์ค พี่จะเต้นหรือหนูเต้น
พี่ต้องเต้นอ้า
อ้าวแล้วซาวหยุดทำไม เขายังไม่ได้เต้นเลย
เต้นไม่เป็น
โอ้โห
อ๋อ นี่คนขำเลยน่ารักน่ารัก
แล้วคือพี่แนกเห็นพี่นัทเต้นก็ไม่อยากไปแล้วอะ
เมื่อกี้หนูดูยั่วไหม
เต้นแข็งไม่ไหวดูยั่วมาก ดูยั่วมาก
เต้นแข็งที่ว่าหมายถึงเต้นแล้วคนดูดูแข็ง
ใช่ครับผม หาไม้แข็งๆเก่า
พี่แน็ก
มา
ขอกลับมาโปรกันนิดนึงรุ่นลิปมาสก์ก่อนนอนนี้นะคะใครที่บอกว่าปากแตกหนักมากๆ
ถ้า ผู้ชายไม่เคยใช้ก็คือมาร์กก่อนนอนเลยคือทาก่อนนอนแล้วหลับไปได้เลย
หลับไปได้เลยค่ะไม่ต้องล้างออกหรือว่าจะมาสก์ก่อนแต่งหน้าก็ได้นะคะรุ่นนี้จะทำให้ปากชุ่มชื้นเร็วแบบเหมือน boost ปาก
ก็คือบอกเลยว่าตัวนี้ใครที่อ่ะผมเนี่ยบางช่วงเนี่ยผมต้องบอกว่าผมเป็นผู้ชายที่เป็นไอ้ seb derm อ่ะคือเวลานอนดึกปากแห้งห
มันจะแห้งหมด
น้าแห้งโซนอะไรพวกนี้ก็คือถ้าทาตัวนี้แล้วบำรุงก่อนนอนหลับไปเลยมันก็ช่วยทำให้ปากของผมเนี่ยชุ่มชื้น
ค่ะ ได้เลย ชุ่มชื้นขึ้นปากฟูขึ้นและรุ่นนี้นะคะจะบอกว่าปกติ229
ทั้งวัน
บาทวันนี้ไม่ขายนะจัดโปรพิเศษให้เลยซื้อหนึ่งให้อีกหนึ่ง
หนึ่งโอ้โห ถ้าเราตกอันละเท่าไหร่เอง
พี่แน็กลองหารเลย229หาร2 ลดเหลือ
ง่ายนิดเดียวลบไปแค่บาทหนึ่งแล้วก็ลบไปครึ่งหนึ่งโถ
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
114 บาท
114 บาท
ตกแท่งละ114 บาทค่ะ ได้แบบลิปมาสก์บำรุงแน่นๆไปเลยนะคะ
เฉพาะในไลน์น้องแน็กเท่านั้นนะคะ ราคานี้เพื่อนๆรีบกดนะ
หกหกหก
กดลงตะกร้าได้เลยนะคะตอนนี้ก็ขึ้นฮอตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจะบอกว่ารุ่นเนี้ย
มีคนบอกราคาดีมากถูกมากถูกมากจริง
ถูกจริง
ใช่
ถูกจัง
ถูกจริงถูก
ถูกจริงๆ
ถูกจริงต้องกดซื้อเลยเพื่อนเอาไปใช้กันผมเชื่อว่าหลายตัวหลายคนน่าชอบนะเพราะว่าผมเป็นผู้ชายที่ทาปากจริงๆเป็น
จริง
ค่ะ
ผู้ชายที่หลายคนต้องบอกว่าเวลาผมไปงานไปนู่นนี่ใช่ชอบมีหลายคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยดูชาลีดิขนาดไม่นอนพงไม่นอนพักปากดูสุภาพดีไม่รู้นะผมทายิ่งกว่าผู้หญิงอีก
อ๋อ
<laughs> คือผมชอบทาลิปสติกชอบทาอะไรที่แบบว่าแล้วลองไปเรื่อยเลยอันไหนที่มันทาแล้วมันรู้สึกแบบ
ค่ะ
มันดูธรรมชาติจะชอบมากอะไรเงี้ยครับผม เพราะจริงผู้ชายแต่ก่อนเนี่ยทานะแต่ว่าอายไม่กล้าทากันต้องแอบทาหน้าแดงต้องก้มๆไปทาแล้วใครพกลิปสติกมันจะดูแปลกหน้า
ค่ะ อ่า เดี๋ยวดูเขินเนาะโดนแซว
แต่เดี๋ยวนี้พกไปเถอะผมบอกเลยว่าผู้ชายก็ทาแล้วมันเวลาถ่ายรูปอะไรสุภาพมันดีขึ้นเยอะมันดูแบบดูไม่โทรมทันทีเลย
ใช่
แต่ก่อนไม่เคยปกติทาแต่ปากตอนหลังก็เพิ่งเคยมาทาตรงนี้บ้างทาลิปบนตัว
อ๋อเริ่มทาแก้ม
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเวลาไลฟ์อะไรเงี้ยบางทีผมไม่ชอบแต่งหน้าอะไรเงี้ยก็แอบทานิดหน่อยมันก็ดู
ค่ะ
เดี๋ยวอีกสัก 2 ปีพี่แนกก็เริ่มทาตาแล้ว
สุขภาพดีเลย อีกแป๊บนึงเริ่มเขียน
ทาตา
ใช
คิ้ว
เริ่ม่ใส่วิกเริ่มอะไร
แต่งตัวครบสูตร
เมื่อก่อนหนูก็แบบพี่แน็กแหละสักพักหนูก็เริ่มแต่งหญิงทั้งตัว
อ๋อ <laughs> ของผมเนี่ยเลยมาแล้วแต่ก่อนชอบแต่งหญิงตอนเด็กๆนะแต่งบ่อยมากเพราะว่าพี่
มันสนุกเนาะ
สนุกสนุกครับผมพี่น้องเราเป็นผู้หญิงหมดเลยมีพี่น้อง6 คนไงต้องมีเป็นผู้หญิง4
ได้โอ้
คนเลยก็ชอบแย่งกางเกงเสื้อมาใส่อะไรเงี้ยแล้วเอวเราสวยกว่าผู้หญิงด้วยไงผมเนี่ยถ้าเป็นช่วงนี้เอวมันกลับมา33แล้วแต่ว่าปกติเอว22
ค่ะ อืม เอางี้ดีกว่า
จริง
หลายคนอยากเห็นพี่แน็กแต่งหญิงไหม
อวดอวดอวด
ถ้าอยากเห็นนะ หนูขอย้อนกลับมารุ่นนี้หน่อย รุ่น Tint Me
อืม
รุ่นที่เปิดตัวใหม่วันนี้นะคะ สีใหม่ก็คือสีชาไทยและสีเอสเปรสโซ่ ขอดูหน่อยว่าตอนนี้ขึ้นฮอตเท่าไหร่ จะได้มีแรงแต่งหน้าให้พี่แน็กนิดหนึ่ง
ตอนนี้ขึ้นนอน580แท่งพี่นัท
นะ ขอขึ้นฮอต 1,000 เราจะเริ่มจับพี่แน็กแต่งหญิง makeover เลย
อันไหนอันนี้เหรอ
ถูกถูก
ใช่รุ่นนี้
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวจะเอาสีใหม่เนี้ยทาบนปากกับบนหน้าพี่แน็กให้ดูเลยว่ามันสวยจึ้งห้องโลกตะลึงขนาดไหน
เนี่ย
รุ่นใหม่รุ่นใหม่รุ่นนี้เป็น
อืม
pre-order นะพี่นัทซื้อหนึ่งแล้วก็ให้ไปอีกหนึ่งด้วย
อืม
ใช่ วันนี้จัดโปรพิเศษนะคะ จากปกติ169 บาท จริงๆ คือยังไม่เปิดตัว แต่พอได้คิวกับพี่แน็กปุ๊บ
ครับ อืม
จัดให้เลย แล้วก็เดี๋ยว pre-order นะคะทุกคนค่ะได้รับแบบซื้อหนึ่งได้อีกหนึ่งด้วยเลยค่ะ
ได้ ครับผม อื ม แต่งวันนี้แล้วใครจะสวยกว่ากันเนี่ย
โอ้โหพี่ชัวร์ๆอยู่แล้ว
เออ ผม
ตลกทั้งคู่
แล้วตอนนี้ตะกร้าขึ้นเร็วมากนะเหมือนคนอยากดูพี่แน็กแต่งหญิง
<laughs> น่าสงสารคนดูจังเลยโอ้โห
แต่ใครลงตะกร้าแล้วนะฝากกดชำระเงินให้ด้วยนะค
เนี่ย
ใครอยากเห็นแน็
ะ
คือ
กกี้เร็วๆนะคะอยากเห็นแน็กกี้
เออ
FC ผมอะอย่าตื่นเต้น FC ผมนะเขากดใส่ตะกร้าเฉยเขาไม่จ่ายตังค์พี่
ค่ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้
คือวันอื่นอาจจะกดลงตะกร้าแต่ไม่จ่ายเงินได้แต่นะจะบอกว่าวันนี้รุ่นนี้คือมันดีมากจริงมันทั้งบำรุงด้วยสีสวยด้วย
อืม
แล้วก็จะได้ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามาเจอพี่แน็กทั้งทีก็จัดโปรให้นะฮะ
อืม ครับ อืม
แต่จริงอยากให้ซื้อจริงๆนะเพราะว่าวันนี้เอามาลดราคาแบบถูกมากจริงพี่แน็กอย่างรุ่นลิปมาที่พี่แน็กใช้เมื่อกี้
ลดเยอะมาก
อืม
ปกติไม่ขายราคานี้นะ
ปกติขายเท่าไหร่เลยนะ
ปกติขาย1,000พี่ คุณเล่น
ปกติขาย 229
ก็ขายแค่พัน
<laughs>
แต่วันนี้อันไหนแถมให้ได้เราก็แถม อันไหนเราลดได้เท่าไหร่เราก็ลดให้นะคะเพื่อความพิเศษจริงๆ
ใช่ อืม เฮ้ยแปลว่านี่คนใช้กันเยอะมากนะคนบอกว่าใช้ดีจริงใช้ดีจริงกันเยอะมากเลย
พี่แบรนด์หนูขอโม้หน่อยขายไปแสนกว่า
อ๋อไม่ใช่
แน็กแฟนคลับบอกว่ารอสินค้าอื่นด้วยใจเดียวอย่าเพิ่งว่าเขา
แท่งแล้ว
อ๋อ
เราจ่ายทีเดียวเราจ่ายทีเดียวนะคะ
อืม แซวเล่นแซวเล่นเออ FC น่ารักมาก
แต่จริงๆแม่นัดอยากทาสีใหม่นะ
720แล้วค่ะ
พอ720แล้วพี่แน็กเตรียมตัวเลย เตรียมตัวได้แต่งหญิงแน่นอน
แม่ค้างที่990
น้าจ่ายแล้วใหญ่เลยอ่ะ
เอาจริงปะ
โอ้ยขอบคุณครับครับแซวเล่นแซวเล่นน่ารักมาก
อยากเห็นภาพพี่แน็กทาปากสีน้ำตาลแดงแบบสายฝอด้วยกลิ่นเอสเปรสโซ่มาก
เนี่ย
อืม
ปัดคิ้วให้ครบเลยนะ
หนูเตรียมวิกมาให้ด้วย
ได้สวยเลยวันนี้
ค้าง990ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูให้ทีมงานหนูซื้ออีก10แท่ง
ได้
นี่ อ่ะวันนี้นะรัวกันเข้ามาเลย ทุกคนค่ะ
อืม
เอาไงพี่แน็ก
คุยเรื่องอื่นบ้างดีกว่า
จ๋ามา
เบื่อแล้วขายของ
หนูก็เหนื่อยแล้วเหมือนกัน
ใช่
แต่อันนี้แท่งใหญ่นะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ